สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับผมพบกับ Channel Artornative นะครับกับเกม One Piece เช่นเคยนะครับ One Piece Bounty Rush นั่นเองนะครับผม นะครับก็สวัสดีสาวกเกม One Piece กันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูรีวิวนะครับ รหัสใหม่นะครับที่ผมได้ไปจับมานะครับ สดๆร้อนๆนะครับกำลังอุ่นๆเลยนะก็ เป็นในส่วนของ ID ที่มี 3EX นะครับ แล้วก็ตัวเลเวล100 อีกมากมายเลยทีเดียวนะครับ นี่ผมเลื่อนให้ดูนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมจะให้เพื่อนๆลองทายนะครับ ว่าผมจับมาในราคาเท่าไหร่นะจับมาในราคาเท่าไหร่ ผมบอกเป็นราคาที่จับต้องได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะพามาดูในส่วนของ Edit Party กันหน่อยนะ Edit Party นี่ครับไม่ต้องตกแปลกใจนะครับ sup 157 นะสำหรับ คิดกับรอนะครับผมโหดมากนะครับ sup เยอะคือผมอะอยากเล่นตัว sup เยอะมานานแล้วนะเพราะว่าเราอยู่ใน ID แบบปั้นมานานมากนะครับ กว่าจะถึง 150 เดี๋ยวผมว่านานนะครับ นะก็อันนี้นะครับมาดูค่ามาดูแท็กกันนะครับผมแท็กก็จะเป็น3แท็กนะครับ 157 ได้3แท็กนะได้โลกใหม่ได้กัปตันนะครับได้พารามิเซีย แล้วก็ เดี๋ยวผมมาให้ดูอีกอันหนึ่งนะนี่ก็เป็น150 150เนี่ย บอกเลยว่าโหดมากเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาได้แท็กนะครับโซออนกับแกนไลน์มา สำหรับคนที่เล่นและเข้าใจแท็กนะครับจะรู้ว่า2แท็ก เอาแค่แกนไลน์เนี่ยจัดไม่ยากหรอกแต่ว่าโซออนเนี่ยจัดยากมากโซออนให้ผลอะไรฮะให้ผลก็คือความเสียหายจากศัตรูถ้าเสียเปรียบเนี่ยลดลง 15% นะก็หมายความว่าสมมุติเราแพ้สีอะไรก็ตามนะ เราจะ ถึกกว่าเดิมกับสีที่เราแพ้นั่นเองนะแล้วก็มีส่วนของ EX นะครับถ้าอยากเล่น EX ก็มี3 EX นะมีแชงหนวดและบิ๊กมัมนะไม่มีโรเจอร์กับโอเด้งนะครับซึ่งผมเบื่อมากนะครับสำหรับ2ตัวที่เล่น ID หลักจนเบื่อนะ ที่อยากจะนำเสนอนะครับสำหรับ ซับ152นะครับอันนี้ผมนำเสนอจริงๆนะครับก็คือผมจัดได้5แท็ก6แท็กนะ6แท็กเลยนะครับ โหดมากโหดมากจริงๆ1 2 3 4 5 6เนี่ย6แท็กโหดมาก นะครับมาดูส่วนของเหรียญที่ผมได้มานะครับผมเหรียญ9ก็ประมาณหนึ่งนะประมาณหนึ่งผมว่าเหรียญเขาก็ ไม่เชิงว่าสุดนะผมต้องบอกก่อนว่าไม่ได้สุดขนาดนั้นนะครับแต่ว่าก็ถือว่าโอเคประมาณหนึ่งเพราะว่าเขามีเหรียญเก่าด้วยแต่ผมเคย เล่น ID <coughs> แรกของผมเนี่ยเหรียญจะสุดกว่านี้นะเนี่ยเหรียญเขาก็จะประมาณนี้ นะครับแล้วก็มีวัตถุดิบประมาณนี้ <coughs> ขออภัยครับเหรียญทองก็ประมาณนี้ นะ ก็เดี๋ยวผมจะทำการลงแรงให้เพื่อนๆได้ชมกันหน่อยนะครับผม กับทีมซับ150นะ ผมว่าอันนี้น่าจะสุดอยู่นะก็คือเป็นโซออนแกนไลน์ครับผมจะไปชมกันเลยดีกว่า
私にはあなたたちの知らない闇が。
<coughs> นะครับ เจอ กับเด้งอีกแล้วนะฮะ หนีไม่พ้นอยู่แล้วนะครับสำหรับแรงนี้ หลบก่อน เกือบโดนมา รูม นี่ครับ ก็ผมเล่นมาบ้างแล้วนะครับ ก็แบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะ อุ๊ย ก็ไม่ได้โหดอะไร เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยคือโหดประมาณนึงแต่ก็ไม่ได้แบบว่า ตึงเปี้ยฮะเพราะว่ามันก็ อยู่ที่คนเล่นนะครับผมอยู่ที่คนเล่น ผมอาจจะเล่นไม่ถนัดนะ สวย โอเคยึดไป กระเด็นอย่างนั้นต้องยึดแล้วล่ะ สวยครับ ขอเป็นแถวสองแล้วกันคือถนัดแถวสองมากกว่า เอ้า เนี่ยผมตายก่อนคืออะไรวะ <laughs> ตายก่อนที่จะได้ลูมนะฮะ ปัง โอ้เขาจะมี skill อะไรเยอะแยะวะ อะ ตายแล้วก็ต้องกันธงนะครับต้องรู้หน้าที่ โอ้โหโดนป่าเว้ย ป่าแม่งแบบชอบมาแบบจังหวะเราจะเข้าพอดี โรเจอร์แตกนะครับโรเจอร์แตก โอ้ โหเด้งอีกแล้ว โอ้โหค่าพลังวะเนี่ย โอ้เด้งสองตัวเพื่อนอาจจะสู้ไม่ได้นะ สำหรับด่านนี้ต้องใช้ก๊อตนะ โอเค ต้องรอจังหวะเอาเข้ามา วืดอีก สวยเข้ามาในรูมดื้อๆเลย ดีดีดี นั่นแหละ เข้ามาอย่างนั้น เฮ้ยโรเจอร์มาว่ะเฮ้ย โรเจอร์มา ลูม โอ้โหแรงนะครับ เขาติดบูนะครับเลยแรงนะ โอ้โห ไม่ตายไม่ตายเถื่อน โอเคครับ ก็แพ้ไป <laughs> แพ้ไปแพ้ไปแต่ก็ได้อยู่ได้อยู่
俺と一緒に世界をひっくり返さねえか。お前らの伝説のヒーローになってやる。
จัดมา ก็หนวดดำผมไม่ได้เล่นนานมากครับ จริงๆน่าจะเป็นปีเลย อาจจะยังไม่ค่อยชินด้วยเท่าไหร่ ตอนนี้ให้ทีมแบกแล้วกันนะ สวยครับ เดินเดินเดินช้าจริง เนี่ยไม่โดน โอ๊ยโอ๊ย <laughs> แต่ผมเล่นสีแดงแล้วผมไม่ค่อยกลัวแล้วก๊อตอะ เอ้า มันมี CP0 อีกเหรอ เอ้า โอ้ย ไม่โดนไหม ก๊อตที่ปวดมากครับ <laughs> ลากไว้เพื่อนอัด ไปกันดิไปกันผมจะกันธงกลางให้ โอ้โหนี่ งานหลบรอโอ้โหโดนตัดเลือดเลย อะไรมั่วหมด เฮ้ยว่าไง จะยึดธงพี่อ่ะน้อง แตกเลย ใครก็ได้จากการก๊อตได้หน่อย นี่แหละ เราสายยึดธงนะจริง สวย เราสายยึดธงนะ ธงก่อนยึดธงก่อน ดูปลาก่อนไม่แน่ใจ <laughs> ติดต้องแล้ว บิ๊กมัมไม่ค่อยได้เล่นนะครับบิ๊กมัมส่วนตัวไม่ค่อยได้เล่น โอ้ย ลุกช้านะวะ เดินเดินหน่อยพี่ เจ็ดเจ็ดเจ็ด เอาดิกระเด็นด้วยเอาดิ อะไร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 ดิ ตีแรงอยู่นะ สวย เฮ้ยจะแพ้เหรอวะ อะไรวะเนี่ย เอาปะโต ช่วยหน่อยเร็วเอาได้อยู่ได้อยู่ ยังมึนอยู่เลย <laughs> ยอดสุดยอด
うちの侍たちをなめんじゃ。
ก็เป็นหนึ่ง ID นะครับที่ผมชอบนะครับผมที่ผมชอบแล้วก็เป็น ID สวยถามว่าโหดไหมในความคิดผมนะครับ ก็ เล่นได้นะครับเป็นตัวละครเก่าเยอะเหมือนกันตัวละครเก่าๆเยอะแล้วก็ เอามาเล่นลงแรงได้นะครับแต่ว่า ยุคนี้มันเป็นยุคของตัวละครแบบอย่างโรเจอร์อะไรเงี้ยผมเอาไปเล่นมาบ้างแล้วก็ ยังถือว่าตึงมากนะครับถือว่าตึงมากแต่สำหรับความสวยของ ID นี้เนี่ย ผมให้10เต็ม10ว่ะเอาจริงๆโห อวยสุดๆนะ ก็ลองทายกันมานะครับผมได้มาในราคาเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวไว้คลิปหน้าผมมาเฉลยแล้วกัน ลองคิดดูนะว่า ID สวยอย่างเงี้ย นะซับขนาดเนี้ย ขายเท่าไหร่นะหลายคนอาจจะรู้ก็ได้นะไว้จะมารีวิวอะไรใหม่นะครับผม ลองชมกันสำหรับคลิปหน้านะคลิปนี้ผมไปก่อนครับผมสวัสดีครับ